สวัสดีครับ ผมช่างเล็ก Paisarn Technic นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสาย วิทยุเดิมของ Nissan Navara นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สายหลักๆก็คือสายไฟตรงนะครับ สายไฟตรงคือเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ แล้วก็ สายไฟตรงแล้วก็สายไฟ AC นะครับ ACC จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ AC เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ สีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ เส้นที่ไม่มีขีดเป็นขีดขาวหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็เราจะเป็นถ้าเป็นสายกาวเราที่ลงที่ตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้เราจะลงที่ตัวรถนะครับ ถ้าเป็นไฟหรี่จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนเนี่ย เขียวอ่อนเส้นนี้นะ แล้วก็เรามาต่อที่สายลำโพงนะครับลำโพงคู่หน้าฝั่งคนขับนะครับ คู่หน้าฝั่งคนขับจะเป็นสีม่วง สีม่วงและสีฟ้านะครับ สีม่วงและสีฟ้า สีม่วงบวกนะครับ สีฟ้าลบนะครับลำโพงฝั่งคนขับ ประตูหน้านะครับ ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นสีชมพูกับสีขาวนะครับ สีขาวบวกสีชมพูลบนะครับ แล้วก็ลำโพงประตูหลังนะครับ ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งขวามือฝั่งขวามือ หลังนะครับ จะเป็นสี ส้มกับสีเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาบวกนะครับ สีส้มลบนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายหลังนะครับ จะเป็นสีเขียวกับสีดำนะครับ เขียวบวกดำลบนะครับ แล้วเรามาต่อที่สาย control พวงมาลัยของ Nissan Navara นะครับ จะมีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ 3 เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงิน ขีดขาวลงกาวนะครับ สีขาว คีย์1นะครับ แล้วก็สีฟ้าคีย์2นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ